ไปดูกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกกันหน่อยนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาโหแต่ละคู่นี่ยิงกันเยอะมากๆเลยครับไปเริ่มคู่แรกครับที่เอเรียสสเตเดียมครับแมนซิตี้เปิดบ้านเจอกับโมนาโกทีมจ่าฝูงจากลีกเอิงฝรั่งเศสเกมนี้เจ้าถิ่นออกนำไปก่อน
ครับ
หนึ่งศูนย์ นะครับได้ประตูจากราฮิมสเตอร์ลิงนะครับนาทีที่ ยี่สิบหก แต่ทีมเยือนไม่ยอมแพ้ครับรัวคืน สอง ประตูรวดเลยนะครับได้ประตูจากราดาเมลฟันเกานะครับนาทีที่ สามสิบสอง และคีเลียนอัมบัปเป้นะครับนาทีที่ สี่สิบ พลิกแซงขึ้นนำ สองหนึ่ง แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับครึ่งเวลาหลังนะครับนาทีที่ ห้าสิบโมนาโกก็มีโอกาสที่จะขยับหนีห่างสกอร์เป็น สาม ประตูต่อ หนึ่ง อย่าง
อืม
ต้องบอกว่าเสียดายมากนะครับเพราะว่าจุดโทษเนี่ยนะครับฟันกาวยิงไปติดเซฟของวิลลี่กาบาเยโรในทวารของซิตี้และต่อมานาทีที่ ห้าสิบแปด นะครับเรือใบสีฟ้าก็ตามตีเสมอได้สำเร็จเป็น สอง ประตูต่อ สอง แล้วนะครับได้
อืม
ค่ะ
จากกูเนเกโรก่อนที่ฟันกาวจะมายิงให้โมนาโกเนี่ยแซงไปอีกแซงมาเป็น
โอ้โห
สามสอง
ค่ะ
ในนาทีที่ หกสิบ นะและช่วงท้ายเกมนะครับต้องบอกว่าซิตี้เนี่ยสวมหัวใจเกินร้อยนะครับพลิกแซงโดยการยิงประตูคืน
ครับ
สาม ประตูรวดเลยนะครับจากกูเนเกโรอีกครั้งหนึ่งนาทีที่ เจ็ดสิบ จอสโตนนาทีที่ เจ็ดสิบหก และเลรอยซาเน่นาทีที่ แปดสิบสาม จบเกมการแข่งขันครับเป็นเจ้าบ้านแมนซิตี้พลิกแซงชนะโมนาโกแบบสุดมัน ห้า ประตูต่อ สาม นะครับ
โอ้โหมันมากๆเลยยิงกันถี่มาก
อืมคนที่
โอ้ใครไม่ได้ดูนี่บอกเลยว่าพลาดมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ก็จบเอาเกือบเช้าเนี่ยแหละฮะ
อ่า
<laughs> คนที่ดีใจน่าจะเป็นเป๊ปนะ
ใช่แล้วนะครับ
ค่ะ
ต่อสัญญาให้ฉันที
ลุ้นกันเหนื่อยเลยทีเดียวนะครับนัดต่อไปนะครับโมนาโกจะเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้ในวันที่
<laughs> ค่ะ
สิบหก มีนาคมนี้นะครับ
อ่ะคู่อื่นล่ะครับ
เอาไปดูกัน ต่อกันที่แอตเลติโกมาดริดครับบุกไปเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับเกมนี้ก็เป็นทีมแกร่งจากสเปนที่ต้องบอกว่าเอาชนะไปแล้วก็ยิงกันแบบไม่ซ้ำหน้าเลยนะครับเอาชนะไป
อืม
ทั้งหมดเนี่ยนะครับสี่ประตูต่อสองคู่นี้ก็ยิงกันเยอะอีกแล้ว
ครับ